สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ วันนี้เราก็จะมาแปะกระดาษรูปดอกไม้จากเลขาคณิตนะคะ
โอเคค่ะ ไหนคะ อ่าแปะเลยค่ะฟ
นี่ มือหนึ่งละ
ึบฟึบตัวนี้ถูกแล้วค่ะ ตัวนี้ถูกแล้วค่ะ ตัวสั้นต้องอยู่ฝั่งนี้นะคะ อ่า ปึ๊บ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 อ่า
โอเค
แล้วก็อ่า ใช
ติดตรง้นี้นะคะ
ใช้ดอกสีเหลืองนะคะ
ใช้ดอกสีเหลืองมาแปะตรงกลา
นี่แหละตัวนี้ครับแปะตรงนี้นะคะ โอเค ตรงนี้ค่ะ
ง
โอเคค่ะ อยู่ยัง อยู่ยัง
แล้ว
อยู่แล้วนะคะ
แล้วต่อไปก็มา
เป็นเกสรนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นอ่า
ขั้นตอนทากาวอีกนะคะ
ค่ะ ทากาวค่ะ ทารอบๆค่ะ รอบๆเราก็จะ รอบตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะ ฟืบอ่า ฟืบนะคะ ฟืบฟืบเราก็จะแปะด้วยตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อึ๊บ นี่ นี่ ดอกไม้ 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 ปึ๊บปึ๊บ อ่า
แล้วก็เอามาขั้นตอน
อ่า อ่าต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ
แล้ว
ต่อเลยค่ะดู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 
แล้วแล้วก็ข้างบนนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ
อืมนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้เอาลงมาค่ะ อืม
แล้ว
เดี๋ยวค่ะ เอาให้เปลี่ยนช่องไฟให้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 มันดูแบบสวยๆงามเลยค่ะ
ครับ
อ่าค่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เปลี่ยนช่องไฟหน่อยค่ะ เปลี่ยนช่องไฟให้ดูสวยงามนะคะ
ใช่
ประมาณนี้ค่ะ
ชิบ
อ่า นี่
ต่อไป
อืม
เราก็ทากาว
แล้วก็ใส่ ใส่ใส่ ใส่ ใส่ใบหรือยัง ใส่ใบหรือยังคะ ใส่ใบหรือยัง นี่ ใส่ใบหรือยัง ใส่ใบหรือยังคะ อ่า พอค่ะ
ไป จะดี
วางก่อนค่ะ
แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ อ่า อ่า แล้วก็ข้างล่างค่ะ ใส่ตรงนี้อีกค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ
พ่อคะ เปิดให้หน่อยค่ะเปิดมันเล็กค่ะมันเล็กค่ะ
อ่า โอเค ติดค่ะ ติดยังไงคะ
นี่เหรอคะ
อ่า อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ได้หนึ่ง
เป็น
ดอกแล้วค่ะว้าว
เสร็จแล้ว
สวยจังเลยค่ะ
สวยมาก
อืม สวยจังเลย
ต่อไปก็มาทำอีกดอก
อ่า
พ่อม้วนขึ้นให้หน่อยค่ะ แบบเปิดขึ้นแล้วค่ะมันขึ้นไม่ได้
อ่า
เราขึ้นไม่ได้
โอเคครับ ตรงนี้ก็
แล้วก็
ตรงนี้มาเลยขีดลงมา ขีดลงมา โอเค โอเค แล้วตัวนี้
โอ้ยใหญ่
โอเคค่ะ อ่า นี่ตัวใหญ่หน่อยนะคะ
ต่อไป
อ่า เอา เอาเกสรเข้าไปเป็นสีชมพูค่ะ
อ้าว
เอ้ย
มันข้างล่าง
ใช่เกสรเป็นสีชมพูนะคะ นั่นไง วางปั๊บ นาน นี่ นะ แล้วก็
ก็มาทำอย่างนี้
อ่า อ่า ทำใบเป็นสีเหลืองนะคะ
ทาแล้วก่อน
อืม
เสร็จแล้ว แล้วก็มาทา แปะไปแบบนี้เหรอคะ
แปะข้างในลูก อย่างนี้ นี้ นี้ จริงๆแล้วต้องทำแบบนี้ก่อนนะลูกนะ
นะคะ
นี่เอาก่อน อ่า แปะอย่างนี้ก่อน อ่า แปะอย่างนี้ก่อน แล้วก็แปะอย่างนี้ก่อน อ่า
พอแล้วมันขาดแล้วนะ
แปะอย่างนี้ก่อน
แล้วเราก็มาทา กาวอีกใช่ไหม
ค่ะ
พอเรามันเอาขึ้นไม่ได้แล้วเนี่ยมันจะทำยังไงดีนะ เอากาว
ตรงนี้
ไม่ขึ้นนะคะ
อืมอืมอืม ดูก่อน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  นี่ แล้วก็
พ่อพ่อ ก็ทาไปเลยนะครับตรงกลางนะ มิด แล้วเราก็จะเอา อันนี้มาติด
ตรงกลางค่ะโอเคค่ะ
ต่อ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วเหลือแค่
เหลือแค่ใบค่ะ
ใบค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ต่อไปก็มาทาใบกันนะคะ
ไม่
อ๋อลืมลืม
นี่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  แล้วก็อีกอีกอีกอันนึง ตรงนี้
ก็ติดไปเลย
โอเค
แล้วสีชมพูนี้ล่ะคะ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
แล้วเนี่ย
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
เอา
เสร็จแล้วค่ะ
ทำ แล้ว อันนี้
โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ แรกๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวยไหมคะ น้องแก้มนะคะ
สวยมากค่ะ
ส่งคุณครูค่ะ
ของแก้มไม่เหมือนคนอื่นนะคะ
<laughs>
ต้นเล็กต้นใหญ่ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ